สวัสดีครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 3 คลิปที่ 3สำหรับล้างพิษตับ ล้างไขมันในตับ ฟื้นฟูตับ สูตรนี้ไวสุดๆเลยครับ มีอะไรบ้าง เรามาติดตามกันเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู 2 สูตรแรก คลิกที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยครับ หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับทำไมสูตรนี้ผมถึงบอกว่าล้างพิษตับได้ไวสุดๆ และมีประสิทธิภาพที่สุด เพราะประกอบด้วย 2 ส่วนสำคัญนั่นคือ 1. วัตถุดิบ ผมจัดเต็มเลยครับ อะไรที่มีสรรพคุณล้างพิษตับได้ดี อยู่ในสูตรนี้เกือบหมดแล้วครับ 2. อุปกรณ์ในการสกัด ถือว่าสกัดสารที่อยู่ในวัตถุดิบออกมาได้ดีสุดๆเลยครับ เราดูในส่วนแรกกันก่อนครับ ว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างบรอกโคลีอยู่ในตระกูลกะหล่ำนะครับ ถือว่าเป็นผักที่ล้างพิษตับได้ดี ถ้าเลือกได้นะครับ ควรเลือกเป็นบรอกโคลีที่เกษตรอินทรีย์ น้ำหนักประมาณ 230 กรัมครับ เมื่อได้บรอกโคลีมาแล้ว เราก็ต้องหั่นออกเป็นช่อๆ เพื่อนำไปล้างทำความสะอาด โดยล้างน้ำเปล่า 3 ครั้ง หลังจากนั้นแช่ด้วยผงฟูหรือเบกกิ้งโซดา 20 นาที ก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีก 1 รอบครับ ก้านของบรอกโคลีก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ สามารถนำมาสกัดได้เช่นกัน เราก็หั่นในส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไป หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อลงเครื่องสกัดเย็นได้อย่างง่ายดายครับ กระเทียมโทน ผมใช้กระเทียมโทนจำนวน 2 หัว ใครไม่มีกระเทียมโทนก็ใช้กระเทียมกลีบจำนวน 1 หัว ต่อมาก็เป็นขมิ้น ขมิ้นเป็นสมุนไพรที่ต้านการอักเสบได้ดีมากๆ มีขมิ้นก็ต้องมีพริกไทยสดครับ เรานำทั้ง 3 อย่างไปล้างน้ำทำความสะอาดด้วยวิธีการไหลผ่านครับ แอปเปิลเขียว ผมใช้แอปเปิลเขียวเบอร์ 100 จำนวน 2 ลูก เราใส่แอปเปิลเขียวเพื่อให้น้ำผักผลไม้ล้างพิษตับของเรามีรสชาติดี ดื่มง่าย เมื่อเราได้แอปเปิลเขียวมาแล้ว เราก็ต้องไปล้างทำความสะอาดด้วยวิธีการขัดนะครับ 1-2 นาที เราก็นำแอปเปิลเขียว กระเทียม ขมิ้น และพริกไทยสดไปแช่ด้วยผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดา 20 นาที แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีก 1 รอบครับสำหรับแอปเปิลเขียวเราก็ต้องมาหั่นเอาไส้กลางทิ้งไป หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อนำไปสกัดเย็นได้อย่างง่ายดายครับ วัตถุดิบชนิดสุดท้ายนั่นคือน้ำมันมะกอก ต้องเป็นน้ำมันมะกอกที่เขียนข้างขวดว่า Extra Virgin Oil โดยไม่ผ่านกรรมวิธีนะครับ ปริมาณที่ผมแนะนำก็คือต่อครั้งเนี่ยไม่เกิน 28 cc หรือว่า 2 ช้อนโต๊ะ ในครั้งนี้ผมใช้ระดับกลางๆคือ 20 cc ครับ ในการเติมน้ำมันมะกอกตรงช่วงไหนของการสกัด หรือว่าสกัดแล้วเติมเลย เดี๋ยวผมมีข้อแนะนำให้ครับ เมื่อรวมเอาสุดยอดของวัตถุดิบในการล้างพิษตับมาแล้ว ในครั้งนี้ผมเลือกเครื่อง Angel Juicer ซึ่งเป็นระบบเกลียวคู่ เครื่องสกัดเย็นระบบเกลียว ยังไม่มีรุ่นไหนยี่ห้อไหนที่สกัดน้ำผักได้แห้งสุดๆ และสกัดเอาสารในน้ำผักผลไม้ออกมาได้เท่ากับเครื่อง Angel Juicer ครับ เริ่มจากแอปเปิลเขียวก่อนครับ แล้วเราก็สลับด้วยบรอกโคลีครับ ผมจะสกัดดอกบรอกโคลีก่อนนะครับ แล้วเราก็สลับไปสลับมาต่อไปก็เป็นแอปเปิลครับ ถ้าเราใส่น้ำมันมะกอกในระหว่างที่เราสกัดเนี่ยน้ำที่ได้ออกมาจะเนียนและน้ำมันมะกอกจะกลมกลืนกับในน้ำผักผลไม้จะส่งผลให้เราดื่มง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครจะสกัดแล้วเติมน้ำมันมะกอกทีหลังไม่มีปัญหาเรื่องการดื่มน้ำมันมะกอกก็ใส่ทีหลังได้เลยครับแต่ผมชอบใส่ลงไปพร้อมกับการสกัดน้ำผักผลไม้อย่างนี้ครับ ผมก็จะตามด้วยแอปเปิลครับ สลับด้วยบรอกโคลีคราวนี้ก็มาถึงในส่วนของสมุนไพรแล้วครับ กระเทียมขมิ้นพริกไทยสดใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยครับ วัตถุดิบที่มีปริมาณน้อยอย่างสมุนไพรเนี่ยเราควรใส่ในช่วงกลางๆของการสกัดน้ำผักผลไม้นะครับเพราะห้องคั้นเนี่ยเขาเต็มไปด้วยผักผลไม้เวลาเราใส่เขาลงไปเนี่ยเขาก็จะบีบอัดและสกัดน้ำสมุนไพรออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยแอปเปิลเขียวครับ แล้วเราก็ตามด้วยบรอกโคลีได้เลย อันนี้เป็นเทคนิคการใช้เครื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เหลือในส่วนของดอกบรอกโคลีใบบรอกโคลีก้านบรอกโคลีแล้วก็แอปเปิลเขียว ผมจะสกัดอะไรที่นิ่มๆก่อนครับ ดอกบรอกโคลีครับ แล้วก็ตามด้วยแอปเปิลเขียวจนหมดเลยครับ ทำไมผมถึงใช้ก้านบรอกโคลีตบท้าย เพราะว่าก้านบรอกโคลีเนี่ย แข็งมากที่สุดนะครับ เขาก็จะช่วยดันกากนิ่มๆที่อยู่ด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็นดอกบรอกโคลีหรือว่าแอปเปิลเขียวออกมาได้ดีครับ เนี่ยครับ ผมใส่ก้านบรอกโคลีชิ้นสุดท้ายลงไปแล้วครับ เห็นไหมครับว่ากากเนี่ยจะไหลออกมาดีมาก กากของแองเจิล แห้งเป็นผุยผงนะครับ บีบนี่ไม่มีน้ำติดมือ นี่คือสาเหตุที่เขาเป็นเครื่องสกัดเย็นที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเครื่องสกัดเย็นเราจะดูว่าเครื่องไหนมีประสิทธิภาพสูงสุดหรือไม่ ให้ดูที่กากครับ เครื่องไหนกากแห้งมากๆเนี่ยแสดงว่าวิตามินและเอนไซม์ในผักผลไม้เนี่ย ถูกสกัดออกมาได้เกือบหมดเลยครับ บรอกโคลีน้ำหนัก 230 กรัม แอปเปิลเขียว 2 ลูก แล้วก็สมุนไพร น้ำมันมะกอก สกัดเย็น Extra Virgin เรามาดูนะครับว่าจะได้น้ำปริมาณเท่าไหร่ครับ ได้น้ำปริมาณ 380 ซีซีครับ 380 ซีซี เพียงพอแต่การดื่ม 1 คน 1 วันครับ ผมแนะนำว่าทำดื่มแบบต่อเนื่องนะครับ 3 เดือนหรือ 4 เดือน แต่ระหว่างนั้นควรเว้นระยะบ้างนะครับ สักวัน 2 วันแล้วก็กลับมาทำดื่มต่อ ผมเชื่อว่าตับของท่านต้องมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นไขมันพอกตับ ฟื้นฟูตับ ล้างพิษตับ เพราะตับเป็นอวัยวะที่สำคัญไม่แพ้สมองและหัวใจเลยนะครับ ถ้าตับท่านทำงานไม่ได้ เราจะเสียชีวิตภายใน 3-4 วันเท่านั้นเอง ผมลองชิมดูสักนิดนึงครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร ไม่ต้องบรรยายครับ ลองไปทำดื่มกันดูครับ อร่อยแน่นอน อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ